มาดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับนี่มื้อนี้พามาฟังเพลงนะครับมีคอนเสิร์ตพิเศษที่บ้านพลพิสัย The White House นะครับบ้านขาวหลังนี้ที่อบอุ่นนะครับพี่น้องอ่ะกับคอนเสิร์ตดวงดาวที่เดียวดายนะครับดวงดาวเดียวดายกับมนัสวีนะครับพี่น้องนี่ จ้าเดี๋ยวพามาฟังนะครับ นี่ ดวงดาวเดียวดายมนัสวีนะครับพี่น้องเป็น ศิลปินเพลงฟังเพราะๆชิลๆนะครับคอนเสิร์ตแรกของบ้านพลพิสัย The White House นะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับนี่ตอนนี้ก็รอศิลปินแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ฟังเพลงเพราะๆกับทางร้านพลพิสัยนะครับบ้านพลพิสัย The White House ไปก่อนนะครับ นี่จะผ่านจุดคัดกรองนะครับจะเป็นไทยชนะนะครับบ้านพลพิสัยนะครับนี่ มา อ่าตรวจวัดอุณหภูมิเรียบร้อยนะครับประมาณ ตัวแบบตัวแบบ อ่านี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศอบอุ่นนะครับที่บ้านขาวนะครับบ้านพลพิสัย The White House นะครับ นี่ฟังเพลงเพราะๆในสวนนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวก็มากันเต็มแล้วนะครับนี่ อันนี้จะเป็นโซนด้านในนะครับมีห้องแอร์นะครับเราเปิดบริการตั้งแต่ อ่าเก้าโมงเช้านะครับจะถึง ห้าทุ่มโดยประมาณนะครับ มา
ศิลปินเราจะขึ้นประมาณ
นะครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเดี๋ยวใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
จ๊ะเอ๋พี่อาสาวสวยของเรานะครับสวัสดีน้องปูเป้ค่ะ
คนที่อยาก
นี่แวะมาได้นะครับนี่มามาพิเศษพิเศษ
มาตั้งเครื่องตั้งแต่บ่ายสาม
จ้า มามามา ครับ อันนี้จะเป็นทีมงานของบ้านพลพิสัย The White House นะครับ นี่ นะเดี๋ยวสักครู่นะสักครู่กับคอนเสิร์ตนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่ง อ่า อ่าอาหารอร่อยไหมคะ นี่มามาฝึกร้องเพลงหรือยังคะมี <laughs> เดี๋ยวจะสักครู่สักครู่ได้ฟังเพลงซึ้งๆด้วยกันนะครับ อยู่กับคอนเสิร์ตของมนัสวีนะครับคอนเสิร์ตแรกของบ้านขาวโพนพิสัย The White House นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังฟังเพลงเพราะๆกันต่อเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่นะครับก็เป็นวงสไตล์แบบเพลงฟังสบายๆชิลๆนะครับนักร้องร้องเพลงเพราะๆนะครับ
ที่มีความรู้สึกเก่งๆแล้วก็
นะ
มีคนที่รอไว้ ผมมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ เก่งที่จะรอใครสักคน ฉันยังรออยู่ ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ฉันยังรอวัน และผ่านล่วงเลยเวลา
สวัสดีครับ
ทุกคราที่คิดถึง ก็ทำให้ใจฉันอ่อนแอ และแพ้ให้กับน้ำตาของตัวเอง
เออฟังอย่างนั้นครับเออ บ้าน
คืนและวันผ่านไปนานเท่าไหร่ เธอยังอยู่ตรงนั้นภาพจำสุดท้าย วันเธอเดินจากไป ยังเก็บคำถาม มากมายเอาไว้ภายในใจ เพื่อรอวันหนึ่งเธอจะหวนกลับมา เรื่องราวที่เคยมีกัน
เออ
ฉันยังจำไม่ลืม ทุกคราที่คิดถึง มันทำให้ใจฉันอ่อนแอ และแพ้ให้กับน้ำตาของตัวเอง คืนละวันผ่านไปนานเท่าไหร่ เธอยังอยู่ตรงนั้นภาพจำสุดท้าย วันเธอเดินจากไป ยังเก็บคำถามมากมายเอาไว้ภายในใจ เพื่อรอวันหนึ่งเธอจะหวนกลับมา
แวบ
ทำไมอาจอยู่ได เพียงลำพังและเธอก็ไม่อาจฉุดรั้งเขาไว้ เธอทำได้เพียง คืนละวันผ่านไปนานเท่าไหร่ เธอยังอยู่ตรงนั้นภาพจำสุดท้าย ก่อนเธอเดินจากไป ยังเก็บคำถาม มากมายเอาไว้ภายในใจ เพื่อรอวันหนึ่งเธอจะหวนกลับมา คืนละวันผ่านไปนานเท่าไหร เธอยังอยู่ตรงนั้นภาพจำสุดท้าย ก่อนเธอเดินจากไป ยังเก็บคำถามมากมายเอาไว้ภายในใจ เพื่อรอวันหนึ่งเธอจะหวนกลับมา ฉันยังรออยู่ ฉันยังรอ
ขอบคุณครับชื่อเพลงว่าฉันยังรอไหวนะครับ